สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ ผมมาเล่นเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟ เอส พี เซิร์ฟที่ขุดนะครับ ฮะ ผมมาเล่นเซิร์ฟนี้นะ นี่นะ เซิร์ฟนี้นะฮะ ผมมาเล่นเซิร์ฟ เอส พี นะ ที่ขุดนะ เออ เรียกง่ายๆว่าที่ขุดอะนะ แล้ววิธีการเล่นเดี๋ยวผมจะสอนนะ ยูฮู วิธีการเล่นนะผมจะสอนนะ เดี๋ยวเข้าไปนะนี่นะ นี่มันจะเป็นเนี่ยอืม โอ้โห มาอยู่กับผมอะ คิส คิสอัน เคนเจซี่นะฮะ ผมตั้งชื่อแบบมั่ว แต่ผมชื่อเคนเจซี่นะ ชีวิตจริงก็ ชื่อผมก็แม็กนะ นะ สาม สอง หนึ่ง go ไอชิบุไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เออ เซิร์ฟนี้นะ ความสามารถพิเศษ เธอทุบกระจกนะ มันจะมียาหายตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ
เดือด
จะหายตัวนะ ด้านขวาบนนะ นะ เห็นไหมครับ นะ แล้วก็เธอขุดบล็อกสีนี้นะครับ มันจะกระโดดนะ ให้ขุดคนอื่นเขาตกนะฮะ ตอนนี้เขา ผมรู้ว่าเขาหายตัวอยู่ นั่นไงฮะ เนี่ยเขากำลังขุดผม ขุดผมตกฮะ ผมจะขุด นะ ผมก็จ้องจะหายตัวด้วยฮะ อืม อ่า ไม่เห็นผมหรอกนะ นั่นละ อืม นี่ฮะ เอากระโดดจ้ำเลย นี่นี่นี่ ขุดหายตัว อยู่นั่นใช่ไหม อยู่นั่นใช่ไหม ฮะ โอ้โห โอ้ยโอ้ย กล้องผมไม่ มันไม่มีนะ ผมขี้เกียจอัพโหลดแล้ว โอ้โห มาละ อือหือ อืออืออือ นะ ผมกำลังดักหน้านะ โอ้โห อะไรซะเนี่ย อื อืมโอ้ยเกือบตก ฮะผมก็จะไปหาเขาแล้วขุดเขาให้ตก โอ้ยเขาหายตัวครับ เขาหายตัวนะครับ ขุดหายตัวนะครับ เออขุดบล็อกนะครับมันจะมียาพิเศษครับ เนี่ยผมพูดสีเขียวมันก็จะเป็นกระโดดจ้ำนะครับ นะ เดี๋ยวผมสอนนะเดี๋ยวเล่นตอนนี้จบนะ นะเขาอยู่นั่นนะเขาหายตัวอยู่ครับ ไม่ได้หนีผมหรอก เอ้ยเย่ครับผมชนะ เย่ครับ เย่ชนะครับ โอ้โห ชนะครับ โอ้โห ชนะครับ อู้ เย่ ชนะเว้ย อู้ ฮะ อืม มันดูไม่ชัดนะ กล้องผมขี้เกียจไอเนี้ยโหลดอัพโหลดนะ ผมเลยมาอย่างเงี้ย มีคลิปนึงอะมันเป็นมันคลิปมวยครับ มัน fail ครับมัน fail นะครับ นะ มัน fail ครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี เขานะครับ ก็ จะออกกันครับ ก็กดตรง play นะครับ ตรง play นะฮะแล้วก็ กดตรงรูปรูปสตีฟกับอเล็กนะฮะอเล็ก รูปสตีฟกับอเล็กนะ นะกดเสร็จปุ๊บนะฮะ โอ้ยดูไม่ชัดเลยนะ เสร็จปุ๊บนะให้กดเนี่ยมันจะมีแผง แผงวงจรอะไรเงี้ยให้กดเข้าไปฮะ อย่างเงี้ยนะแล้วก็ ช่องแรกเขียนอะไรก็ได้ฮะ เขียนอะไรก็ได้นะ ช่องที่สองก็เขียนตามผมนะ S P L B S G N E T นะเขียนนี้ฮะ S P L B S G N E T นะครับเรากดดันนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับตรงนี้ครับตรงด้านล่างให้กดไปครับ นี่ครับ เอออ๋อผมผม ผมทำซ้ำอะพอกดไปปุ๊บนะ แล้วคุณก็ออกแล้วคุณก็เข้านะ แล้วคุณก็เลื่อนมานะ มันจะมีคำว่า speef s speef นะครับ มันจะเขียนว่า s speef ตรงนี้นะครับ ไลโบส speef นะครับเห็นไหมครับในตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วกดเข้าไปครับ เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ผิดเซิร์ฟพอกด โอ้ย เนี่ยสปีดนะไลโบสปีด เนี่ย speef นะกดเข้าไปฮะ พอกด พอเวลากดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะเขียนว่า R E S G นะแล้วคุณก็ทับ register R E G R S T แล้วก็ตามรหัสของคุณนะ แค่นี้ก็สมัครเสร็จนะ พอคุณออกแล้วเข้าใหม่นะ ให้คุณเขียนเงี้ย ทับ ทำนะครับ login นะ L O G I N นะครับ แล้วก็ตามที่สมัคร R E G นะครับ ตามที่รหัสของคุณ R E G นะ กดหนึ่งสองสามสี่ของผมสมัครหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะได้อย่างเงี้ยแล้วก็กดตรงตรงนี้นะครับ ตรงมันเขียนว่าเน็ตนะครับอะไรนะครับ นะครับถัดไปอ่ะโอ้กดเข้าไปปึ๊บ แล้วมันจะขึ้น you are now log in นะครับ แค่นี้ครับ ก็จะได้ ก็จะทำล็อกอินเสร็จนะครับ นะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับ งั้นผมขอลาก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ เย้